วันนี้เป็นวันทำน้ำหมัก ที่เป็นฟาร์มพอดีค่ะ เป็นน้ำหมักที่เราใช้ทำเอง ใช้ทำไว้ใช้เอง อันนี้เราใช้ปุ๋ยขี้ไก่ใช่ไหมคะพี่ตูน
ใช่ค่ะปุ๋ยคอกเรา แล้วแต่บางพื้นที่หาได้อย่างของเราตรงนี้ที่หาได้ก็จะเป็นขี้ไก่แกบ
อืม
ขี้ไก่แกบจริงๆขี้ไก่จะมีหลายแบบเนาะขี้ไก่ไข่อะขี้ไก่แกบอันนี้ขี้ไก่ของเราเป็นขี้ได้ขี้ไก่แกบ
อืม
ก็มาหมัก สัก2 สัปดาห์ เป็นอย่างน้อยนะคะถึงจะเริ่มใช้ได้เพราะมันยังร้อนอยู่ อันนี้ก็ปริมาณของเรา สั่งมา250 กระสอบ
รอบนี้เราจะใช้กี่กระสอบคะ
รอบนี้ประมาณ 70-80 กระสอบ
70 สอบ70 สอบก็ประมาณตันห้า
โดยประมาณ
อืม แล้วก็ ขี้ไก่แล้วมีอะไรคะพี่ตูนเล่า อธิบายให้ฟังหน่อยขี้ไก่
ขี้ไก่แกบ เริ่มต้นเราก็ตั้งกองก่อนแล้วก็โรยเราจะโรย ปูนขาว โดโลไมต์
อืม
เพื่อปรับสภาพ
อืม
ถ้ามีฟอสเฟตก็ใส่ฟอสเฟตก็ได้นะคะแต่เราหาไม่ได้แล้วก็ใช้เท่าที่มี
อืม
ส่วนน้ำหมักเราก็เท่าที่มีเหมือนกันใครมี น้ำหมักอะไรก็ใส่ไป เราตอนแรกก็จะมีกากน้ำตาลด้วยเพื่อเพิ่มอาหารให้จุลินทรีย์ให้เขาตื่นตัวก่อนเราก็จะมีอาหารให้เขาตื่นตัวเพื่อที่จะเข้าไปทำการย่อยสลายปุ๋ยหมักที่เรามี
อืม ค่ะ
ตอนนี้ของเราจะมี ในนี้จะมีกากน้ำตาลที่ละลายน้ำแล้วนะตอนนี้เราเอามาเพื่อละลายน้ำใส่ไปเลยทันทีมันจะไม่ละลายใช้เวลานานกว่าจะละลายก็คือประมาณ 5-10 นาทีคนกับน้ำเปล่า
กากน้ำตาลมันจะเป็นข้นๆ แล้วก็มาละลายน้ำก่อนไม่งั้นมัน
มันจะไม่ผสมกับเพื่อน
จะไม่ได้ อืม
แล้วก็มาใส่ถังน้ำหมักที่ผสมไปที่อันนี้ที่เรามีจะมี EM มี น้ำหมักปลา น้ำหมักจุลินทรีย์น้ำแดง แล้วก็มีน้ำหมักจาวปวก
อืม
ตอนนี้ที่เรามีแค่นี้ ผสมให้เข้ากัน
อืม
อัตราส่วนก็ไม่มีอะไรตายตัวก็กะเอาประมาณน้ำถังหนึ่งเนี่ยค่ะจริงๆตรงนี้เพื่อจะให้กองปุ๋ยเราชุ่มชื่นตรงนี้อาจจะไม่พอเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อืม
ตั้งกองเสร็จแล้วก็คุมความชื้นเขาหน่อยเพราะว่าถ้าจริงๆหน้าฝนอาจจะไม่ต้องจำเป็นมากขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆถ้าคุมไว้ประมาณหนึ่งให้ไม่ให้มันชื้นมากหรือน้อยเกินไป
อืม
นะคะถ้ามากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีจุลินทรีย์ทำงานไม่ได้เนี่ยหมายถึงว่าความชื้นอันไหนที่มันพอเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้ขาวๆนี่คือจุลินทรีย์ทำธรรมชาติ ถ้ามันความชื้นพอ เขาก็จะทำงานเองอะถ้าไม่มีความชื้นอย่างเงี้ยเนี่ยความชื้นไม่มีเขาก็ ไม่มี ไม่รู้คือทำงานไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยต้องมา ทำการ เพิ่มจุลินทรีย์ในการย่อยสลายให้เขา ปรับให้เสมอก่อน ขั้นตอนต่อไปเราจะโรยปูนขาว
ตอนนี้พี่ตูนกำลังโรยปูนขาว
ที่เรียกว่าจะตัดหนอสองสามหนอนี่แหละไปกินคิดไปคิดมา เอามา ไอ้ โคราช
ต่อไปก็จะเป็นน้ำหมัก หลังจากเราใส่ปูนขาวเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครมีฟอสเฟตก็เอาฟอสเฟตใส่ได้นะคะ ใส่ของแห้งก่อน ปูนขาวกับฟอสเฟต
มาดูฝักบัวเรานิดนึง
ต่อไป <laughs> ดัดแปลงฝักบัวเพื่อให้ใส่ของเหลวได้ง่ายๆ
มันจะมีพวกกากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่ถ้าเราใส่หัวฝักบัวมันจะไม่ออก อันนี้ก็เราดัดแปลง แล้วเดี๋ยวดูวิธีตรงนี้มันจะบานออกไปเลย ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะตรงๆออกไปอย่างเงี้ย
ก็เป็น ทำให้มันกระจายตัวได้ดี
เพราะมันมีเศษมีก้อนนั้นหมัก
ใส่น้ำหมักก็ให้ทั่วๆเหมือนกันนะคะ ทำมา3 ปีนี่คือรู้เลยว่า ทำเกษตรอ่ะ มันไม่มีสูตรตายตัว มันต้องดัดแปลงหลายอย่าง พื้นที่เรารถบรรทุกเข้าไม่ได้ ของบางอย่างที่เราซื้อมาเราก็ต้องหาที่เป็นรถกระบะหรือรถคอก มันก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้อย่างหนึ่งเนาะ อันที่สองที่เราเจอคือดิน ดินที่นี่ก็จะไม่เหมือนกับที่อื่นๆ บางทีเราเวลาเราไปฟังคลิป YouTube เราเอามาประยุกต์ใช้อย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้ 100% เราก็ต้องเอามาดัดแปลง วิธีที่ได้ผลคือต้องสังเกตพื้นที่ของเราค่ะว่าดินของเราเป็นยังไง ใช้ปุ๋ยแบบไหนได้ดี ใช้สารอาหารพืชแบบไหนแล้วได้ผล ต้นไม้ที่เอามาปลูกในพื้นที่เราก็ได้ไม่เหมือนกันอีกค่ะ เพราะว่าดินเราไม่เหมือนเพื่อน เราก็จะปลูกตาม YouTube ทั้งหมดไม่ได้ เราต้องสังเกตต้นไม้ให้ดี ว่าต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่เราต้นประเภทไหนที่เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ความร้อน ความร้อน ก็เหมือนกันที่นี่ค่อนข้าง ร้อนแห้งอีสานเนาะร้อนแห้ง เราก็เลยต้องหาวิธีเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ เรื่องน้ำสำคัญค่ะ
เรื่องน้ำอันดับหนึ่งเลยค่ะบอกไว้เลย เรื่องน้ำนี่อันดับหนึ่งเลย เพราะว่ากว่าเราจะได้ขนาดเนี้ยเราเรียนรู้เลยว่า
ถ้า
ปุ๋ยแค่ไหนก็ไม่ดีเท่า
ไม่สู้น้ำ
ไม่สู้การน้ำไม่สู้น้ำที่มัน ลดได้เป็นระยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะขาดน้ำก็ ไม่ work
ใส่น้ำหมักเสร็จแล้วใช่ไหมความชื้นมันจะไม่พอหรอกค่ะเราก็ใส่น้ำเปล่าเรานี่แหละใส่ไปด้วยใส่ผสมไปเลย แล้วก็ดูความชื้น วิธีดูความชื้นนะคะ บางทีหน้าร้อนหน้าฝนทำปุ๋ยอ่ะมันจะ วัดไม่ได้หรอกว่าน้ำเท่านี้ลิตรแล้วพอเพราะว่าความชื้นในอากาศมันไม่เท่ากันวิธีก็คือกำปุ๋ยขึ้นมาแล้วปุ๋ยยังเป็นก้อนอยู่เป็นก้อนไม่แฉะแต่ก็ไม่แบะออกมาอันนั้นนะคือความชื้นใช้ได้
เดี๋ยวเราเติม
หลังจากนี้ทำอะไรคะพี่ตูน
เปิดสายยางก่อนค่ะ
เดี๋ยวเราไป
มาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ว่าทำไมถึงไม่พอ
ใช้เครื่องทุ่นแรง
เดี๋ยวจะแหวกให้ดู
<laughs> อ๋อเดี๋ยวพี่ตูนแบกให้ดู
เดี๋ยวแหวกให้ดูดูได้
ทำไมถึงไม่พอใส่ไปตั้งเยอะแล้ว
ใส่เยอะแล้วตะกี้ เห็นด้วยสายตานี่คิดว่าพอแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแหวกให้ดูว่ามันไม่ถึง
นี่
นี่เห็นไหม
ใช่ มันอยู่แค่ข้างบนอ่ะข้างล่างมันยังแห้งๆอยู่เลย
<laughs> อยู่แค่นี้ นิ้วเดียวเองมั้ง
เดี๋ยวเราใส่สายยางแล้วเรามาดูต่อนะคะ ใส่น้ำผ่านสายยาง ทำเกษตรนี่คือระบบน้ำสำคัญเนาะพี่ตูนใช้ทั้ง ปลูกพืชใช้ทั้งเนี่ยทำปุ๋ยหมักก็ใช้น้ำเยอะเหมือนกัน นั้นแหล่งน้ำธรรมชาติดีที่สุดนะคะไม่มีต้นทุน เสร็จแล้วปุ๋ย หมักไว้ประมาณ2 อาทิตย์นะคะก่อนใช้ให้มาเช็คก่อนว่ามันเย็นหรือยัง ถ้ามันยังร้อนห้ามใช้นะคะต้นไม้มันจะตุ้ย พอเราทำการหมักปุ๋ยเสร็จเราก็คลุมไว้สักหน่อยนะคะคลุมความชื้นก่อนใช้ก็อย่าลืม
ไม่ได้หรอก
มา ดูก่อนเช็คดูก่อนว่าเย็นหรือยังแล้วค่อยไปใช้
ปรุงไว้ระดับนึง
เสร็จแล้วพี่ตูนบ๊ายบายค่ะ เรียบร้อย